ดูโอเค ลงมาเลยครับ
นี่
เพื่อนนะลูกนี้
ใช่ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ แอร์เบรกครับผมนี่นะครับเพื่อนๆ F สิบห้า นะครับ นี่เรามา repair flight นะครับผมไม่ได้บินตกมานะครับ เพียงแต่ว่าตัวลำนะครับมีริ้วรอยนะครับ เจ้าของอยากให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนชุดหัวแล้วก็เปลี่ยนชุดหางตั้ง center หางใหม่เท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาบิน first กันนะครับผมลุยครับ เพราะว่ามันต้อง trim ใหม่นะครับ ค่าหางตั้ง center ใหม่ก็เหมือน first ใหม่เลย ถึงจะเป็น repair flight ก็จริง นะครับผมเปิดแป๊บ อ่าลุยครับ โอ้ลมแรงมาก ปึ๊บ โหลมดันหน้ายกเลยอะ ยอด ล้อนะครับ
ลมลมโยกเลยเนาะ
ตัดตัดลำโยกเลยอะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งช่วยคนดูแฟบด้วยนะ
ครับผม
ว่ามันปิดโอเค ปิดไหมพี่
ปิดแล้วโอเค
โอเค ล้อเก็บเรียบร้อยครับผมเอาบินได้เลย
บินดีมาก F สิบห้า นะเสถียร
ตามลมมาเลยครับ ลมมาเลยครับ
นี่นี่หมุนด้วย หงายท้องด้วย โลพาสมาแล้วครับหงายท้อง
ชวบโอเค
นี่คือบิน dogfight ของแท้
<laughs>
<laughs>
เรากำลังหลบหลีกข้าศึกอยู่ครับ
เออ มิกก็มิกเหอะ
<laughs>
<laughs>
เสียงเพราะนะครับลำนี้ โอเคครับผมกลางล้อนะครับ เดี๋ยวจะบินทาบลายอีกรอบหนึ่งแล้วก็เตรียมลงครับผม โอเคครับเตรียมลงครับ
แต่ลูกนี้จะหนักกว่าลูกอื่นเนาะ
ใช่พี่ แต่ผมไม่ได้ชิมนะ เพราะว่าบินอยู่
อ่าอ่า ใช่ใช่
เพราะมันใหญ่กว่าเพื่อนนะลูกนี้
ใช่ครับ
ต้องอีกรอบแล้วล่ะพี่
อีกรอบอีกรอบ <laughs> ลมมันซัด
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ โอเค
โอ้ยนี่ทิ้งตัวลงมาเลยเนี่ย
สวยงาม เนียนมาก
ตอนแรกกะจะไปอีกรอบนึงโอ้โหไปนู่นเลยพอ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 
<laughs>
โอ้ไปสักไกลเลย
บินดีครับลำนี้ เอฟสิบห้า
โอเคพี่แต่ช็อตนี้ผมต้องขอบคุณลมพี่
ใช่
มันช่วยพัดมาแล้วมัน slow ไงเลยลงเลยดีกว่า
<laughs> ลงดีลงดู
จังหวะมันได้จังหวะมันได้นี่เปิดแฟบหนึ่งลงครับผม
ครับผม
โอเค สวยงามมากครับนี่ครับ air brake air brake ปึ๊บ สวย โอเคครับผม ผมนี่ครับผมเรามา first กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานปกตินะครับนี่นะครับ air brake แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับเช็ค after burner นะครับผมเวลาเร่งนะครับไฟสว่างตามคันเร่งเรา
แรงมาก
ฝุ่นกระจุย
แรงมาก ฝุ่นกระจาย
โอเคครับผม เอฟ สิบห้า ท่อของเขาหล่อมากนะครับนี่ครับผม super scale ครับ สวยงามมากบินดีมากครับผมขนาดลมแรงๆอย่างนี้นะครับบินได้เลยครับคุมตามสั่งเราเลย แจ๋วครับผมเพื่อนๆมาเล่น อาร์ ซี กันครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ